ดูดวงชาวราศีกรกฎ ใครอย่าคิดลองดี พ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แปลว่าแสงสว่างมนจันทราส่องแสงมาสู่ตัวท่านแล้ว ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำคว่ำขัน โชคชะตาเปิดนะครับ ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาหมอซันแนะนำก่อนให้ท่านพบพระผงไพลีพินาศนะวัดบวรนะจ๊ะ นะผมไพลีพินาศนะครับผมอันนี้วัดบวรนะจ๊ะ นะผมวัดบวรวิหารนะผมกทมกรุงเทพมหานคร นะผมหมอซันสะสมไว้นะครับผมของแท้นะจ๊ะนะผมพระเก่านะจ๊ะ นะผมสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีที่ไหนละสองร้อยห้าสิบบาทนะผมแบ่งให้นะผมมีเป็นลังบอกให้ นะผมแต่สุ่มมันไม่เหมือนกันทุกอันนะสองร้อยห้าสิบบาทของแท้พบเป็นยังไง ศัตรูพังพินาศ นะผมความเชื่อนะแล้วอะไรครับกันแก้คุณไสยนะผมลองหาข้อมูล search ดูนะมีครับผมข้อมูลเยอะมากเกี่ยวกับพระไพลีพินาศเขาใส่กันแต่ต้องพบติดตัวนะย้ำนะแล้วบางคนถอดปุ๊บโดนเลยนะแล้วเราเชื่อของเราแล้วก็พบติดตัวไว้ศัตรูพังพินาศเองทำตามแบบแผน Justice ตรงตำแหน่งนี้นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาท ครับผมส่งฟรีทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้าหมอและหมอซันแนะนำให้ท่านพบ นะพระปางสะดุ้งมารเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมเขาก็เรียกกันนะแต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือปางสะดุ้งมารนั่นแหละ นะปางสะดุ้งมารคืออะไรครับผมก็คือว่าสิ่งต่างๆมารยังสะดุ้งเอาง่ายๆเข้ามาก้ำกายเป็นไงค้ำก้ำก้ำกายไม่ได้พอชาติที่แล้วอ่ะเราไปทำอะไรไว้ก็ไม่รู้ ครับผมชาตินี้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาตำลุมเล้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานครับผมแล้วทำยังไงอ่ะมันก็มาเล่นงานเราพอมาเล่นงานเราเราก็ต้องบอกเราก็ต้องพบเหรียญไว้ตามสไตล์หมอดูความเชื่อของหมอดูหมอดูบอกอ่าพบเหรียญไว้อาจารย์ช่วยหนูด้วยหนูจะเอาเหรียญไปเองเอาเหรียญไป สองร้อยสิบบาทจบเลยเหรออาจารย์ ก็แค่นี้เองจะเอาอะไรแค่ไหนเดี๋ยวจะให้อาจารย์เล่นละครลิงให้เองดู เชิดสิงโตให้ดูไหมแล้วหมัดเสือ หมัดสิง เอาอย่างนั้นเหรออย่าเสียตังค์ให้หมอซันเล่นละครลิงให้ดูไงหมอซันก็บอกให้พลพบเนี่ยพระปางสะดุ้งมารสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยของจริง ครูบาอาจารย์ปลูกเสกครับผมพิธีใหญ่ของจริงเหรียญเก่าสองร้อยห้าสิบบาทปางสะดุ้งมารพบติดตัวไว้แล้วเสร็จปุ๊บทำไงครับผมก็สวดอิติปิโสกลืนน้ำลายสามทีกลืนเข้าไป นะครับตามบารมีครูบาอาจารย์ที่สอนไว้บารมีหลวงปู่สิงห์ดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุดครับผมเขาบอกหลวงปู่บอกให้กลืนน้ำลายสามทีเราก็กลืนหลวงพ่อจรัญท่านก็กล่าวเหมือนกันกลืนน้ำลายสามที ครับผมเนี่ยเทพเทวดามาช่วย นะครับผมครับปู่ท้าวเวสมาช่วยครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านก็พบเหรียญเนี่ยติดตัวไว้แล้วทำบุญเยอะๆไม่ใช่พบแล้วก็ทำชั่ว <laughs> ใครจะดีขึ้น เทวดาก็หนีหมดแล้วท่านพบแล้วท่านก็ทำบุญเยอะๆแล้วท่านก็หนีกรรมอยู่ในพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในศีลห้าไม่ใช่จัดหนักเลยทีนี้พบแล้วคือเขิมทำร้ายคนอื่นไม่ได้ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผมพระเก่านะจ๊ะ ครับผมส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับอ่านไม่สะกดไม่เป็นซันนี่พิมพ์ตรงนี้อ่านใต้คอมเมนต์นะครับผมเขียนเอาไว้ซันนี่สี่สองแปดเก้า นะครับผมอ่านใต้คอมเมนต์นะจ๊ะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เป็นไงตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสว่างดังใจหมายก็เข้ามาสิครับดวงชะตาเนี่ยใครอย่าคิดลองดี ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีในเดอะสตาร์นะครับ มันมีแสงสว่างนะดวงเนี้ยยิ่งใหญ่นะ ครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเดอะสตาร์ไงครับมุ่งมั่นแปลได้ทุกอย่างเลยบอกได้เลยว่าไพ่ใบเดียวเนี่ยจบเลยนะเพราะฉะนั้นแสงสว่างมนจันทราส่องแสงมาสู่ตัวท่านดวงชะตานี้หมอซันก็จะทำอะไรดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นเศรษฐีเงินล้าน อาจารย์หนูจะรวยได้ยังไงคนอย่างหนูโคตรแย่เลย อย่าดูถูกตัวเองครับนะครับถ้าท่านดูช่องหมอซันหมอซันไม่ให้ดูถูกตัวเองนะครับ ให้คนอื่นก็ดูถูกไปแต่เราห้ามดูถูกตัวเองแค่คนอื่นดูถูกมันก็แย่พอแล้ว ผมไม่มีข้าวจะกินอายเขาแล้ว ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ทีนี้โป๊ <laughs> ไม่ต้องใส่ ครับผมก็ไม่เป็นไรก็แก้ผ้าเดินก็ได้ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นครับผมกลัวอย่างเดียวกลัวตัวเองเนี่ยอย่าดูถูกตัวเองทำให้คนอื่นเขาดูถูกไปแต่ตัวเองดูถูกตัวเองทีนี้เหี่ยวเฉาเลยนะบอกให้ตัวเองยังดูถูกตัวเองไม่ได้ครับผมหมอซันท่านดูช่องหมอซันหมอซันบอกสู้สิครับเดอะสตาร์สองแสงบนจันทราเดี๋ยวเปิด ท่านต้องฮึกเหิมก่อน ครับผมแล้วเอาของดีไปพระภพไพรีพินาศเขาเชื่อความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณอยู่แล้วจะไปคิดมากทำไม <laughs> แล้วผมอย่างน้อยก็เสียตังค์เอาเสียตังค์สองร้อยห้าสิบบาท อย่างน้อยก็เสียตังค์ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทค่าขนม ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะผมบางบางคนเขาขายกันแปดร้อยนะหมอซันบอกให้หมอซันแบ่งแบบขำๆอ่ะ มีเป็นลังอ่ะแบ่งให้เขาบางคนเขาขายเป็นพันนะหมอแปดร้อยเก้าร้อยถ้าไป search ดูดิ ครับผมหมอซันขายสองร้อยอ่ะสองร้อยห้าสิบอ่ะส่งฟรี ผมไม่ต้องคิดมากเพราะฉะนั้นในโชคชะตามีอำนาจบุญบารมีวาสนาพร้อมที่จะไฟครับ กลัวที่ไหนล่ะ ครับผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษายืนด้วยตัวเองไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใคร เขาเข้ามาเข้ามาสิครับผมกลัวคุณหรือเปล่าล่ะแต่อย่าไปปะทะนะอย่าอย่าไอ้นี่นะต้องอยู่เฉยๆแล้วกลัวกลัวหรือเปล่าคือเราวิ่งหนี ครับผมเราเป็นสายวิ่งหนีนะครับเราไม่ได้สายปะทะนะมันเสียเวลาไม่ใช่กลัวมันมันเสียเวลา ครับผมกูจะไปปะทะไปพลาดพลั้งมันก็เข้าคุก มันดีที่ไหนเรามันไม่มีดีมันไม่มีอะไรดีทั้งนั้นมีแต่คนที่อารมณ์ดีอารมณ์มีความสุขเนี่ยไปเที่ยวกินนู่นกินนี่กินกระเพาะปลาเป๋าฮื้อไปกินขนมครกข้าวผัดกุ้งข้าวผัดแหนม <laughs> เยอะแยะมากมายอุ้ย ของไทยนี่นะอร่อยจะไม่หมดเลยแล้วคุณจะไปเสียเวลาไปทะเลาะทำไมคุณเนี่ยไปนั่งไปเสียเวลาการกินดีกว่าโอ้โหนี่ แล้วปลาสลิดทอดนี่ก็อร่อยเนี่ยโอ้โหนี่ก็โอ้โหโอ้โหไปเดินไปเดินตลาดดิ เต็มไปหมดนะแล้วผมเขาเราเขาถึงบอกเมืองไทยเมืองไทยที่สุดยอดที่สุดในโลกแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปหาที่ไหนประเทศไหนหาประเทศไทยเนี่ยลองเดินตลาดนั่นจะบอกว่าฉันไม่ไปเสียเวลาทะเลาะกับคนอื่นหรอก ฉันเดินตลาดก็หมดเวลาแล้ว <laughs> เป็นชั่วโมงเดินหาของกิน <laughs> มันเยอะเหลือเกิน ครับผม The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันหัวใจพองโตหันคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีคราม นะครับว่าดวงชะตามันต้องแบบนี้มันต้องฮึกเหิม ไม่ใช่มันอ๋อจะตายแล้วจะตายแล้วอาจารย์อาจารย์บอกสู้ๆก็จะตายอยู่ดิอ๋องั้นตายไปเลยตายไปเลย ก็ไม่สู้เลยอ่ะให้หมอซันทำยังไงให้หมอซันทำไงให้หมอซันพูดยังไง สู้สิสู้สิคนคนมันไม่สู้อ่ะคนคนมันเหมือนกับแบบมันนี่โค้ดอย่างเงี้ยสู้คุณต้องสู้สู้ให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมหมอซันก็สู้สิสู้สิผีมันจะสู้เราได้ไง <laughs> ผีมันก็เป็นแค่ลม มันจะสู้เราได้ไงคุณสวดมนต์เรื่อยๆทำบุญไหว้พระเรื่อยๆแล้วก็บุญกุศลวาสนาฟ้องปู่ท้าวเวสเรื่อยๆปู่จะไม่ช่วยหรอปู่ก็ต้องช่วยอยู่แล้วฟ้องเรื่อยๆจุดธูปเก้าดอกดอกไม้ดอกไม้สีแดงออกมาไหว้ปู่เรื่อยๆแล้วปู่นั้นมาช่วยอยู่แล้วเขาขออัญเชิญปู่ท้าวเวสสุวรรณได้โปรดเสด็จมาสู้โอ้โหมาจริงๆทีนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นจะอ่อนแอไม่ได้นะครับให้คุณสู้หมอซันแนะนำให้คุณสู้จิตใจอ่อนโยนนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ เปิดรับทรัพย์รวยโชคท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาทหนึ่งคลิปอ่ะหนึ่งคำถามหมอซันจะใช้คลิปตอบให้นะ ระบบคลิปตอบให้สี่คำถามแถมหนึ่ง แปดร้อยบาทเท่ากับห้านะครับส่งคลิปตอบให้ นะครับผมเราบอกไม่มีคำถามอาจารย์การงานการเงินความรักโดยรวมอาจารย์วันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลต้องแจ้งมาด้วยบางคนไม่แจ้งเอาชื่อเอาชื่อวันเดือนปีเกิดมาหมอซันก็ดูโดยรวมอย่างนี้เหรอมั่วๆอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่คุณต้องเจาะระบุมานิดนึงนะครับผม วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากโคตรสำคัญ นะครับผมเพราะฉะนั้นดูแล้วเปิดไพ่แม่นนะบอกไว้ก่อนนะสิ่งต่างๆนะครับผมโชคชะตาสี่นาทีสี่ร้อยบาทหมอซันส่งให้ครับผมแปดนาทีแปดร้อยบาทส่งคลิปให้นะจ๊ะครับผมถ้าไม่มีคำถามก็ดูโดยรวมดูขำๆครับผมดูแล้วรู้ตำแหน่งว่าเราตกตำแหน่งอะไรมันจะดีมากนะครับผมนะครับผมขอให้ท่านแจ้งชื่อราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ